โอค่ะคำถามต่อไปนะคะส่วนใหญ่น้องกลับหัวประมาณกี่สัปดาห์นะคะหมายถึงอ่าก็ต้องไม่แน่ใจอันนี้หมอขออธิบายก่อนเนาะคือโดยปกติแล้วค่ะมดลูกของเราจะเป็นลักษณะนี้ถูกไหมคะเหมือนกลมๆเนาะเด็กก็คืออยู่ข้างในในช่วงอายุครรภ์ที่ยังน้อยอยู่เด็กสามารถหมุนได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะเหมือนน้องกำลังว่ายอยู่ในสระว่ายน้ำอะค่ะแต่ว่าในอายุครรภ์ที่มากขึ้นเนี่ยเด็กก็จะเริ่มแน่นและแน่นกับมดลูกและเพราะฉะนั้นนะคะโดยปกติแล้วนะคะ อ่าสักครู่นะคะคือโดยปกติแล้วนะคะเมื่อเด็กตัวโตขึ้นส่วนที่เล็กที่สุดของเด็กค่ะก็คือส่วนหัวถูกไหมคะ อ่าถูกไหมเพราะว่าส่วนสะโพกเนี่ยมันมีสะโพกแล้วก็ต้นขาก็จะใหญ่กว่าอันนี้ให้ให้นึกตามภาพนะคะให้นึกภาพตามนิดนึงทีนี้ค่ะมดลูกของเราค่ะจะเป็นลักษณะเหมือนลูกแพรก็คือข้างบนจะกว้างและข้างล่างจะแคบเพราะฉะนั้นเพื่อการอยู่อย่างปกติสุขของเด็กส่วนใหญ่แล้วเด็กก็จะเริ่มเอาหัว มาอยู่ข้างล่างไม่ได้บอกว่าเด็ก ไม่ได้บอกว่าเด็กจะคลอดนะคือการที่เด็กเอาหัวอยู่ข้างล่างค่ะเป็นเป็นตำแหน่งปกติของเด็กที่เขาจะต้องอยู่ให้ตัวเขาสบายที่สุดอ่ะก็คือส่วนเล็กก็ไปอยู่ตำแหน่งที่มันแคบส่วนใหญ่ก็ต้องมาอยู่ ก้นน่ะใหญ่กว่าก็ต้องมาอยู่ส่วนบนของมดลูกนะคะซึ่งตรงนี้เป็นท่าปกติ ส่วนใหญ่แล้วค่ะเด็กจะเริ่มกลับหัวหมายถึงเริ่มเอาหัวมาไว้ข้างล่างเนี่ยที่อายุครรภ์ประมาณยี่สิบหกสัปดาห์ขึ้นไปแต่เด็กบางคนก็อยู่ในท่านี้ตั้งแต่ สี่ห้า เดือนก็มีนะคะคือเขาอาจจะสบายที่จะนอนในท่านั้นคือเขาอาจจะไม่อยากกลิ้งไปกลิ้งมาเพราะว่ามดลูกก็อยู่แบบนี้เขาก็เลยเอาหัวไว้ตรงนี้สบายดีเคลื่อนไหวตัวสะดวกคือหมุนไปหมุนมานะคะอาจจะถีบซ้ายบ้างขวาบ้างหรือว่าอาจจะมีการก้มหน้าหงายหน้าแต่ว่าหัวเมื่ออยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะบางคนอาจจะเริ่มอาจจะเริ่มมีหัวอยู่ข้างล่างตั้งแต่ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์ก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้าช่วงอายุครรภ์น้อยๆเด็กจะยังสามารถที่จะกลับไปกลับท่าได้นะคะแต่ในอายุครรภ์ที่เรียกว่าเด็กจะไม่มีการเปลี่ยนท่าแล้วก็คือหัวก็หัวตลอดไปหรือถ้าบังเอิญว่าหัวไม่ลงคือกลายเป็นท่าก้นน่ะแล้วเด็กก็จะไม่กลับหัวแล้วเนี่ยก็จะเราจะเอาตัวเลขที่สามสิบหกสัปดาห์นะคะก็คือถ้าอายุครรภ์ที่ประมาณสามสิบหกสัปดาห์ขึ้นไปเด็กอยู่ในท่าไหนก็มักจะอยู่ในท่านั้นตลอดเพราะว่าพื้นที่ในการเปลี่ยนท่ามันไม่มีแล้วนะคะน้ำคร่ำก็เริ่มน้อยแล้วตัวเด็กก็เริ่มใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่เด็กก็จะเริ่มแน่นกับมดลูกแล้วโอกาสที่เขาจะกลับท่าแบบสามร้อยเอ่อเรียกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นในอายุครรภ์ที่น้อยกว่าสามสิบหกสัปดาห์เนี่ยถ้าหากว่าท่านไหนที่ลูกกลับหัวแล้วส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยเปลี่ยนเป็นท่าก้นหรอกแต่ว่าถ้าหากว่าท่านไหนนะคะที่เจอว่าเด็กเป็นท่าก้นอยู่ก็ให้ใจเย็นๆรอค่ะประมาณช่วง สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์เนี่ยให้ลองอัลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งว่าเด็กกลับหัวหรือยังถ้าหากว่าที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์เด็กยังเอาก้นลงก็แปลว่าเราจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดแล้วซึ่งหมอเชื่อว่าคุณหมอก็น่าจะนัดผ่าตัดคลอดในช่วงเวลาที่เหมาะสมให้คุณแม่อีกทีนั่นเองนะคะ ยังไงก็เด็กอยู่ท่าไหนไม่สำคัญจริงๆค่ะ จะเอาหัวลงเอาก้นลงก็ไม่สำคัญจริงๆในช่วงของการตั้งครรภ์นะ เพราะว่าสิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือการสังเกตลูกดิ้นนะคะ ต่อให้เด็กเอาหัวลงหรือเอาก้นลงถ้ายังดิ้นดีนั่นก็คือปกตินะคะ ท่าของเด็กจะมีความสำคัญก็คือในวันที่เราจะคลอดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเอาหัวลงแปลว่าเราอาจจะลองคลอดเองได้ แต่ถ้าหากว่าเด็กไม่กลับหัวคือเอาก้นลงเอาหลังลงหรือเอาแขนเอาขาลงเนี่ยแน่นอนว่าวิธีการคลอดของเราก็คือการผ่าตัดคลอดนั่นเอง เท่านั้นเลยค่ะ แต่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องอื่นๆนะคะ ถ้าเด็กไม่ได้ส่งผลในเรื่องของความพิการเรื่องของน้ำหนัก หรือแม้แต่สุขภาพของเด็กในครรภ์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับท่าของเด็กเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็ขอให้น้องนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็คุณแม่ก็อย่ากังวลจนเกินไปก็แล้วกันนะคะ